ครับ พบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็มายามบ่วงที่เดิมนะครับ แต่คนละวัน <coughs> ยามบ่วงกันครับ เบิ่ง เมื่อวานนี่ก็ได้อยู่นี่เนาะ ก็คือเก่าๆ ละบาดนี่ หนีแล้วบ่ โอ้ ยังมีโตครับ ยังเหลือครับนี่ โอเค ยามบ่วงที่เก่าเวลาเดิม คนละเวลา ไปครับ เอามาเบิ่งบ่วงอันแรกเลยครับ สิพบพ้อเพิ่นบ่ ตุ๊ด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  ปึ๊บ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  เอ้า บ่วงหายครับ อะไร ใส่ไว้นี่ หายไปไหน โอ้ย ตายแล้วบาดนี้ หาใส่เด้ หกแท้ โอ้ เจอแล้วครับ พี่ หลอกตาเจ้าของ ขุดออกมาใหม่ครับ ยังใหม่ๆ นี่นะครับ โอ้โห ยังอยู่เหมือนเดิม หมานอยู่บ่มื้อนี้โต โอ้โห ชนอีกแล้ว มาแล้วครับ ถืกแล้วครับ หมานอีกแล้ว โอ้โห ขาด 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 ขาดแท้ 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 อุ้ย ใหญ่ครับ ใหญ่ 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 นี่ครับ นี่ครับ หางก็เกือบส่ำนิ้วก้อยแล้วนี่ ขออนุญาตเก็บก่อนครับผม ตัวใหญ่นะครับ น่าจะประมาณ 5 ขีดครับ อ่ะ เบิ่งอันต่อไป อ๋อ เพิ่นถืกจากพี่เนาะ โอ้ ลากไปพุ้น หมุ่นเบิดเลย นี่ ถืกจากนี่ ใส่ไว้นี่ นี่ โอเคครับ โอเค โอเค ที่กระแลกไป โอ้โห ขาดพอดี <laughs> เกือบขาดครับ ตึ๊ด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  โอ้ ยังอยู่เหมือนเดิม ปึ๊บปึ๊บ เบิ่งเฮือนยังใหม่กริบอยู่ บ้านหนู บ้านหนู หรือเฮือนหนู หลังนี้ โอ้ ชนหมุ่นเลย ครับ โอ้ บ่หมานครับ ฝั่งบ่ชนเลย ตืดตืดตืด มาเบิ่งนี่ครับ เบิ่งนี่ โอ้ บ่มาครับ ทางนี่แปนแปน บ่มาอีก โอ้ มันโตหนึ่งนี่บ่ บ่มีโตสองโตสามให้เบิ่งนะบ่ บ่มาครับ ยังคือเก่าครับ อ่ะ อีกไม้หนึ่ง มาเบิ่งไม้นี่ครับ แต่งัวผ่าหมุ่นเบิดละ เฮือนหนูคือเก่าๆ ครับ มาเบิ่งอันนี้เด้อบาด ตืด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  โอ้ โอ้ย แล่นชนครับ เอ้ย ฉลาดนะครับ ครับ เบิดแล้วครับ บ่วง 20 อัน ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ด้วยนะครับ